เมื่อเทวดาผู้ใจดีกลายเป็นผู้โอหัง บนสวรรค์ชั้นฟ้า มีเทวดาองค์หนึ่งที่ถูกรังแกจนทนไม่ไหว พระอินทร์จึงประทานขวานวิเศษเพื่อให้ปกป้องตัวเอง แต่อำนาจได้เปลี่ยนแปลงทุกอย่าง การลงโทษจึงมาถึง พระอินทร์สั่งให้ตกลงสู่โลกมนุษย์ เกิดมาพร้อมใบหน้าที่ดำสนิท เป็นเครื่องเตือนใจว่าเคยทำผิดพลาด แต่ยังมีโอกาส เด็กชายน้อยบนโลกมนุษย์จะต้องเผชิญการทดสอบ ต่อสู้กับอสูรกาย ปกป้องผู้คน และค้นหาความหมายแท้จริงของความดี เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เด็กชายหน้าดำจะผ่านการทดสอบได้หรือไม่ และขวานฟ้าวิเศษจะนำพาเขาไปสู่ชะตากรรมใด ติดตามได้แล้วในขวานฟ้าหน้าดำ ณ หมู่บ้านเล็กๆ กลางป่าใหญ่ ที่แสงแดดส่องผ่านใบไม้ สร้างเงาพรางพราย มีสองสามีภรรยา ชื่อนายอุทัยและนางสำลี ผู้รักกันด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ แต่ในบ้านหลังเล็กๆ ของพวกเขากลับมีแต่ความเงียบเหงา เพราะพวกเขาไม่มีลูก ทุกค่ำคืน นางสำลีมักจะมองดาวบนฟ้าและกระซิบอธิษฐาน ข้าขอเพียงลูกสักคนเดียว เพื่อเติมเต็มครอบครัวของเรา และแล้ววันหนึ่ง เพื่อนบ้านผู้รู้ดีได้บอกกับทั้งสอง หากท่านทั้งสองต้องการลูกจริงๆ จงไปขอพรจากเจ้าพ่อเขาเขียว ผู้ทรงอำนาจบนยอดเขาศักดิ์สิทธิ์ ด้วยความหวังอันแรงกล้า นายอุทัยและนางสำลีเดินทางไปยังเขาเขียว เส้นทางสายนั้นชันและอันตรายต้องฝ่าป่าทึบ ข้ามลำธาร แต่ความรักที่พวกเขามีต่อกัน และความปรารถนาที่จะมีลูกทำให้พวกเขาไม่ยอมถอย เมื่อพวกเขาถึงยอดเขาท่ามกลางควันธูปเทียนที่ฟุ้งตลบ แสงสีทองอ่อนๆ เริ่มปรากฏขึ้น และจากแสงนั้น ปรากฏร่างเล็กๆ ขนาดเท่าตุ๊กตา แต่เต็มไปด้วยพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ นั่นคือเจ้าพ่อเขาเขียว ข้ารู้ว่าเจ้าทั้งสองปรารถนาลูก ข้าจะขอเทวดาจากสวรรค์มาให้แก่เจ้า แต่เจ้าต้องสัญญาว่าจะรักและดูแลเด็กคนนี้อย่างไม่มีเงื่อนไข แม้ว่าเขาจะไม่เหมือนใคร แม้ว่าเขาจะมีใบหน้าที่แตกต่าง หรือความผิดปกติใดๆ เจ้าจะรักเขาด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ได้หรือไม่ ข้าทั้งสองขอสัญญาไม่ว่าลูกของเราจะเป็นอย่างไร เราจะรักและดูแลเขาด้วยชีวิตของเรา ขณะนั้นบนสวรรค์ชั้นฟ้า ท่ามกลางเมฆขาวและแสงทอง มีเทวดาองค์หนึ่ง นามว่าสุดาเทพ ท่านมีหัวใจอ่อนโยน ไม่เคยทำร้ายใคร แต่กลับถูกเทวดาองค์อื่นๆรังแกอยู่เสมอ วันแล้ววันเล่า สุดาเทพถูกเยาะเย้ย ถูกผลักดัน ถูกทำให้อับอาย จนในที่สุด ความอดทนของท่านก็หมดสิ้น สุดาเทพจึงเข้าเฝ้าพระอินทร์ผู้ทรงพลัง พระอินทร์ ข้าถูกรังแกโดยไม่มีเหตุผล ข้าไม่อยากทำร้ายใคร แต่ข้าต้องการปกป้องตัวเอง ข้าขอพระองค์โปรดประทานอาวุธเพื่อป้องกันตัว พระอินทร์ทรงเห็นใจสุดาเทพ จึงยกพระหัตถ์ขึ้น และจากฟ้า ฟ้าแลบเปรี้ยง ปรากฏขวานฟ้า อาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถตัดสิ่งใดก็ได้ในสามโลก สุดาเทพรับขวานฟ้าไว้ด้วยความยินดี และนับแต่นั้นท่านก็ใช้อาวุธนี้ป้องกันตัวเอง เทวดาที่เคยรังแกต่างตกใจและหนีไป ไม่มีใครกล้ามาทำร้ายท่านอีก แต่แล้วพลังอำนาจได้เปลี่ยนแปลงสุดาเทพไป ท่านเริ่มใช้ขวานฟ้ารังแกผู้อื่น ใช้พลังอำนาจอย่างเหลือเกิน กลายเป็นเทวดาที่โอหังและชั่วร้าย พระอินทร์ทรงทราบเรื่องนี้จึงทรงโกรธอย่างยิ่ง ทรงสั่งให้พระอาทิตย์ลงโทษสุดาเทพ สุดาเทพ เจ้าได้รับพลังจากพระอินทร์ แต่กลับใช้มันในทางที่ผิด เจ้าลืมคำสอนและกลายเป็นผู้โอหัง ข้าจะเผาใบหน้าของเจ้าให้ดำสนิท และเจ้าจะต้องลงไปเกิดเป็นมนุษย์ด้วยใบหน้าที่ดำคล้ำเป็นการลงโทษ แสงจากพระอาทิตย์ส่องลงมาอย่างแรงกล้า สุดาเทพร้องโหยหวน แต่ไม่อาจหนีพ้นใบหน้าด้านซ้ายของท่านถูกเผาจนดำสนิทเหมือนถูกไฟไหม้ แต่มีความหวัง แต่ข้าจะให้โอกาสเจ้า ขวานฟ้าที่เจ้าครอบครองจะติดตัวเจ้าไปจนกว่าเจ้าจะทำความดี7ประการ เมื่อนั้นใบหน้าของเจ้าจึงจะกลับมาขาวอีกครั้ง กลับมาที่บ้านของนายอุทัยและนางสำลี หลังจากที่พวกเขากลับจากเขาเขียว ไม่นานนัก นางสำลีก็ตั้งครรภ์ วันหนึ่ง นางสำลีฝันเห็นเด็กชายคนหนึ่งกำลังเดินอยู่ในป่า เมื่อเดินเข้าไปหา ปรากฏเด็กกลายเป็นลูกกลมสีดำลอยขึ้นมา ขณะที่นางกำลังจะเอื้อมมือไปรับ และจะพูด ก้อนดำนั่นก็ลอยเข้าไปในปากทันที นางตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ แต่ก็รู้สึกถึงชีวิตใหม่ที่กำลังเติบโตในครรภ์ เดือนผ่านไปจนครบกำหนด ในคืนที่ฟ้าครึ้มและลมแรง นางสำลีให้กำเนิดลูกชาย แต่เมื่อแม่พยาบาลมองเห็นทารก นางก็สะดุ้งตกใจ นี่คืออะไร ใบหน้าของเด็ก ด้านซ้ายดำสนิทเหมือนถูกไฟไหม้ แต่นางสำลีไม่ได้สนใจ นางอุ้มลูกไว้ในอ้อมแขน ด้วยความรักอันล้นเหลือ ลูกของแม่ ไม่ว่าเจ้าจะเป็นอย่างไร แม่ก็รักเจ้าเท่ากัน พวกเขาตั้งชื่อให้ลูกว่า ขวานฟ้าหน้าดำ เมื่อชาวบ้านรู้ว่ามีเด็กประหลาดเกิดขึ้นมาในหมู่บ้าน ต่างก็คิดไปต่างๆนานา ว่าจะเกิดเหตุการณ์ไม่ดีขึ้นในหมู่บ้าน ชาวบ้านจึงพากันออกมาขับไล่นายอุทัย นางสำลี และขวานฟ้าให้ออกไปจากหมู่บ้าน
ขณะนั้นเองก็เกิดเหตุการณ์ท้องฟ้าครึ้มและเกิดฟ้าผ่าขึ้น
และทันทีก็ปรากฏขวานวิเศษที่ลอยลงมาและเปล่งสายฟ้าออกมาขับไล่ชาวบ้านหนีแตกกระเจิงไปทันที และด้วยความรักอันบริสุทธิ์ของพ่อแม่ เด็กชายน้อยเติบโตขึ้นท่ามกลางความอบอุ่น แม้ชาวบ้านจะกลัวเขา แต่ในบ้านหลังน้อย มีแต่ความรักและเสียงหัวเราะ
เวลาผ่านไป ขวานฟ้าหน้าดำเติบโตเป็นเด็กชายอายุ7 ขวบ เขาเป็นเด็กที่ใจดี ช่วยเหลือพ่อแม่ทำมาหากินโดยไม่บ่นเลยสักคำ
แต่แล้ววันหนึ่ง ขณะที่ทั้งสามออกไปหาของป่า ขวานฟ้าได้เกิดพลัดหลงกับพ่อแม่ นายอุทัยและนางสำลีตามหาลูกอยู่นาน แต่หายังไงก็หาไม่เจอ พวกเขาจึงรีบกลับบ้าน หวังว่าลูกจะกลับมารออยู่ ส่วนขวานฟ้าหน้าดำเดินหลงอยู่กลางป่าจนมืดค่ำ เขารู้สึกกลัว และคิดถึงพ่อแม่ แต่เขาจำคำสอนของพ่อได้ จึงปีนขึ้นไปพักบนต้นไม้
หลังจากที่ขวานฟ้าตื่นในตอนเช้า เขาก็ออกเดินทางเพื่อหาทางกลับบ้าน ขณะที่กำลังเดินอยู่นั้น เขาได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ จึงเดินตามเสียง แล้วก็ได้พบกับจ้อย เด็กกำพร้าที่เดินหลงทางเหมือนกัน จ้อยดีใจและรีบเดินเข้ามาหาขวานฟ้า เจ้าไม่กลัวข้าหรือ กลัว ทำไมต้องกลัว เจ้าเป็นเพื่อนของข้า
นั่นเป็นครั้งแรกที่ขวานฟ้าหน้าดำมีเพื่อน ตั้งแต่นั้นทั้งสองก็กลายเป็นเพื่อนสนิท
ขวานฟ้าและจ้อยเดินทางต่อไปในป่า จนไปพบกลุ่มโจรที่กำลังจับพระเจ้าบุรีรัมย์มัดไว้กับต้นไม้ กลุ่มโจรเหล่านี้ถูกจ้างวานโดยอำมาตย์แสงเพชร อำมาตย์ชั่วร้าย ที่สั่งให้จับพระเจ้าบุรีรัมย์เพื่อหวังจะชิงบัลลังก์ เด็กน้อยทั้งสองซุ่มแอบดูพวกโจร คอยหาจังหวะที่พวกโจรกำลังเผลอ แอบเข้าไปแก้มัด และช่วยพระเจ้าบุรีรัมย์ให้เป็นอิสระได้สำเร็จ แต่ทว่าพวกโจรรู้ตัวและจับตัวทั้งสามคนเอาไว้ได้ และทันใดนั้นเอง ท้องฟ้าก็มืดมน เต็มไปด้วยเมฆฝน สายฟ้าฟาดลงมา และปรากฏเป็นขวานวิเศษสีทองลอยอยู่ตรงหน้าขวานฟ้า เด็กชายไม่รอช้า เขาจับเอาขวานวิเศษนั้น บันดาลสายฟ้าฟาดใส่พวกโจร จนกระเด็นกระดอนไปคนละทิศคนละทาง ขอบคุณเด็กน้อยผู้กล้าหาญ แต่ข้าถูกอำมาตย์แสงเพชรวางยามาก่อนหน้านี้ ข้าไปต่อไม่ได้แล้ว ขอให้เจ้าทั้งสองไปช่วยชาวเมืองของข้าให้พ้นจากอำมาตย์ชั่วเถิด
หลังจากปราบโจรเสร็จ ขวานวิเศษค่อยๆลอยขึ้นไปสู่ท้องฟ้าเหมือนเดิม
ขวานฟ้าและจ้อยจึงออกเดินทางต่อไปเพื่อช่วยชาวเมือง และนี่คือความดีประการที่หนึ่ง การช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก
ขณะนั้น ที่วังหลวงของเมืองบุรีรัมย์ อำมาตย์แสงเพชร ผู้มีวิชามนต์ดำอันแข็งแกร่งกำลังนั่งบนบัลลังก์ เขาใช้ตาทิพย์ส่องดูว่าเด็กสองคนที่พวกโจรพูดถึงคือใคร เด็กคนนี้ไม่ใช่เด็กธรรมดา เขามีขวานฟ้าจากสวรรค์คุ้มครอง ข้าต้องส่งสัตว์ประหลาดไปกำจัดเขาเสีย ขวานฟ้าและจ้อยเดินทางมาตามทิศทางที่พระราชาบอก
ขณะเดินทางในป่า ระหว่างทาง เขาทั้งสองได้ช่วยเหลือสัตว์ป่าหลายครั้ง ช่วยนกที่ตกจากรัง
พวกเขาพบลูกชะนีตัวหนึ่งที่พลัดหลงจากพ่อแม่ ทั้งสองจึงพาลูกชะนีกลับไปคืนสู่อ้อมกอดของพ่อแม่ได้สำเร็จ นี่คือความดีประการที่สอง ความเมตตาต่อสัตว์ แต่ทันใดนั้น แมงป่องยักษ์ สัตว์ประหลาดที่อำมาตย์แสงเพชรส่งมา ได้โผล่ออกมา วิ่งไล่ขวานฟ้าและจ้อยไปจนถึงปากเหว พระอินทร์ เจ้าพ่อเขาเขียว หากท่านได้ยิน โปรดช่วยข้าด้วย ขวานฟ้าวิเศษก็ลอยมาอยู่ในมือของเขา และปล่อยสายฟ้าผ่าไปใส่แมงป่องยักษ์
จนมันพ่ายแพ้และสลายไป
นี่คือ ความดีประการที่ 3 ความกล้าหาญในการปกป้องเพื่อน ขวานฟ้าและจ้อยเดินทางต่อไปจนถึงหมู่บ้านกลางป่า ที่นั่นพวกเขาได้พบยายทองดี หญิงใจดีคนหนึ่ง ยายทองดีให้พวกเขาพักผ่อน และหาข้าวปลาอาหารมาให้กิน
แต่คืนนั้นเอง
ค้างคาวผีที่อำมาตย์แสงเพชรเรียกมา ได้บุกเข้าไปในหมู่บ้าน ไล่กัดคอและดูดเลือดชาวบ้าน จนล้มตายไปเป็นจำนวนมาก ขวานฟ้าและจ้อย รีบออกมาดู เมื่อค้างคาวผีเห็นขวานฟ้า มันขยายร่างให้ใหญ่โต พุ่งเข้าโจมตี แต่ขวานฟ้าสามารถวิ่งหลบได้ตลอด ทันใดนั้น สายฟ้าฟาดลงมา เมฆดำลอยเข้ามาปกคลุม ขวานวิเศษลอยลงมาอยู่ในมือของขวานฟ้า เด็กชายเหวี่ยงขวานใส่ค้างคาวผี จนแขนขาและตัวของมันขาดออกจากกัน แล้วแตกสลายหายไป นี่คือ ความดีประการที่ 4 ปกป้องผู้คนจากสิ่งชั่วร้าย
และทันใดนั้นพระอินทร์ได้ขี่พญานกมาจากสวรรค์
ส่องแสงสีเขียวลงมา ให้เหล่าชาวบ้านที่ล้มตายฟื้นกลับมามีชีวิตอีกครั้ง นี่คือ ความดีประการที่ 5 ความเสียสละเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น
ขวานฟ้าและจ้อยร่ำลายายทองดี แล้วเดินทางต่อไปยังเมืองบุรีรัมย์ ใช้เวลาเพียง2 วันก็มาถึงจุดหมาย ที่เมืองบุรีรัมย์ ชาวเมืองกำลังทุกข์ทรมาน ถูกเหล่าทหารที่ตกอยู่ใต้มนต์ของอำมาตย์แสงเพชร บังคับให้ใช้แรงงานหนัก กลางดึกคืนนั้น ขวานฟ้าและจ้อยแอบลักลอบเข้าไปในพระราชวัง พบกับนางสร้อยทอง กำนัลคนสนิทของมเหสี ทั้งสองเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง แต่ขณะที่กำลังพูดคุยกัน เหล่าทหารก็เข้ามาล้อมจับ และนำตัวไปขังไว้ในคุกใต้ดิน เด็กน้อยหน้าดำ ข้ารู้แล้วว่าเจ้าเป็นใคร เจ้ามีขวานวิเศษที่ข้าต้องการ จงมอบมันมาให้ข้า ข้าไม่ได้เป็นเจ้าของขวาน มันนึกอยากจะมาตอนไหนก็มา อยากจะไปตอนไหนมันก็ไป อำมาตย์แสงเพชรคิดว่าขวานฟ้าโกหก จึงร่ายมนต์ดำใส่ทันที แต่ทันใดนั้น ขวานวิเศษก็ลอยลงมาปกป้อง พร้อมปล่อยสายฟ้าฟาดไปใส่อำมาตย์ เด็กชายรีบคว้าขวานและเหาะหนีขึ้นไปในอากาศ เมื่ออำมาตย์แสงเพชรได้รู้ว่าเด็กหน้าดำคือใคร เขาก็เนรมิตนกอินทรียักษ์ให้บินไปจับเอาตัวนายอุทัยและนางสำลี พ่อและแม่ของขวานฟ้า มาเป็นเครื่องต่อรอง
ขวานฟ้าหลบหนีอยู่นอกวังหลวงหลายวันพร้อมกับจ้อย แต่แล้วเขาก็ตัดสินใจเข้าไปช่วยมเหสีและเจ้าหญิงให้ออกมาจากคุก ขณะนั้นเขาได้พบกับพ่อและแม่ที่ถูกขังอยู่ในคุกข้างๆ เขารีบทำลายกุญแจห้องขังเพื่อเข้าไปสวมกอดพ่อแม่ด้วยความคิดถึง แต่ในขณะที่ทุกคนไม่ทันระวังตัว อำมาตย์แสงเพชรและทหารก็บุกเข้ามาจับทุกคนเป็นตัวประกัน เด็กน้อย หากเจ้าต้องการให้พ่อแม่และเพื่อนๆรอด จงมอบขวานวิเศษให้แก่ข้า เดี๋ยวนี้ ขวานฟ้าไม่มีทางเลือก เขาจึงยอมมอบขวานวิเศษ แต่อำมาตย์แสงเพชรยังไม่ทันได้จับขวาน มันก็ลอยขึ้นฟ้า เปล่งแสงสว่างและพลังอำนาจออกมา อำมาตย์ชั่วพยายามกระโดดคว้า แต่ไม่ว่าจะพยายามยังไง เขาก็ไม่สามารถจับขวานนั้นได้เลย เพราะขวานฟ้าเลือกเจ้าของเอง และมันเลือกเพียงผู้ที่มีหัวใจบริสุทธิ์ อำมาตย์โกรธมาก จึงสั่งให้ทหารทำร้ายพ่อแม่ของขวานฟ้า พวกเขาใช้มนต์ดำทำให้นายอุทัยและนางสำลีตาบอดทั้งสองข้าง ไม่ พ่อ แม่ ข้าจะไม่ยอมให้พวกเจ้าทำแบบนี้
ความโกรธและความรักรวมกันในหัวใจของขวานฟ้า เขาคิดถึงพ่อแม่ที่เลี้ยงดูเขามาด้วยความรัก แม้ใบหน้าเขาจะดำคล้ำ เขาคิดถึงจ้อยที่เป็นเพื่อนแท้ที่ไม่เคยทอดทิ้งเขา เขาคิดถึงชาวเมืองที่กำลังทุกข์ทรมานภายใต้การปกครองของอำมาตย์ชั่ว พระอินทร์ เจ้าพ่อเขาเขียว พระอาทิตย์ หากข้าได้ทำความดี หากข้าได้ช่วยเหลือผู้คน ขอพระองค์ช่วยข้าในครั้งนี้ ข้าจะลงโทษคนชั่วร้าย และนำความยุติธรรมมาสู่แผ่นดินนี้ ทันใดนั้น ท้องฟ้าเปิดออก แสงสีทองอร่ามส่องลงมา พระอินทร์และพระเจ้าบุรีรัมย์ปรากฏตัวขึ้นจากแสงนั้น พระเจ้าบุรีรัมย์ที่พระอินทร์ได้ช่วยรักษาไว้ กลับมามีสุขภาพแข็งแรงแล้ว ขวานฟ้าหน้าดำ เจ้าได้ทำความดีครบ7ประการแล้ว 1. ช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก 2. เมตตาต่อสัตว์ 3. กล้าหาญในการปกป้องเพื่อน 4. ปกป้องผู้คนจากสิ่งชั่วร้าย 5. เสียสละเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น 6. รักและเคารพพ่อแม่อย่างไม่มีเงื่อนไข และตอนนี้ ประการที่ 7 ลงโทษคนชั่วร้าย และนำความยุติธรรมมา
ขวานฟ้า จงพุ่งไปจัดการกับอำมาตย์แสงเพชร ขวานวิเศษ พุ่งลงมาสู่มือของขวานฟ้า เปล่งแสงสว่างจ้า ทันใดนั้นเอง พระเจ้าบุรีรัมย์ก็กลายเป็นกษัตริย์ที่พร้อมจะเดินเคียงข้างในการต่อสู้ พร้อมกับขวานฟ้า ทั้งสองเดินเข้าไปในเมืองด้วยความมั่นใจ อำมาตย์แสงเพชร วันนี้จะเป็นวันที่เจ้าต้องชดใช้กรรมของเจ้า เด็กชายเหวี่ยงขวาน มันหมุนวนในอากาศ ด้วยพลังแห่งความยุติธรรม พุ่งตรงไปยังอำมาตย์แสงเพชร ไม่ ข้าเป็นอำมาตย์ ข้ามีอำนาจ ข้า ขวานฟ้า ตัดร่างของอำมาตย์แสงเพชร ทำให้ทหารและประชาชนทุกคน หลุดพ้นจากคำสาปของอำมาตย์ชั่ว และฟื้นคืนสติกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง พระเจ้าบุรีรัมย์และทุกคนต่างพากันก้มกราบพระอินทร์เพื่อแสดงความขอบคุณ ขวานฟ้าหน้าดำ หรือที่ควรเรียกว่า สุดาเทพ เจ้าได้ทำความดีครบ7ประการแล้ว เจ้าได้เรียนรู้ความอ่อนน้อมถ่อมตน ความเสียสละ และที่สำคัญที่สุด ความรักและความกตัญญู บัดนี้คำสาปของเจ้าจะสิ้นสุดลง แสงสีทองจากสวรรค์โอบล้อมขวานฟ้าหน้าดำ ใบหน้าที่ดำสนิทมานาน เริ่มเปลี่ยน ความดำค่อยๆจางลง จนกลายเป็นสีขาวใสงดงาม ใบหน้าของเขากลับคืนสู่ความเป็นเทวดา ขวาน ใบหน้าของเจ้า มันกลับมาขาวแล้ว เจ้างามมาก เจ้ามีใจที่บริสุทธิ์ และความกตัญญูที่แท้จริง ก่อนเจ้าจะตัดสินใจว่าจะกลับสวรรค์หรือไม่ ข้าจะมอบของขวัญให้เพื่อตอบแทนความดีของเจ้า พระอินทร์ยกพระหัตถ์ขึ้น แสงสีทองสองสายพุ่งลงมา หนึ่งในนั้นพุ่งเข้าสู่นายอุทัย อีกสายพุ่งเข้าสู่นางสำลี และเมื่อแสงจางลง ทั้งสองคนลืมตาขึ้นได้แล้ว เรามองเห็นแล้ว ลูกรัก เราเห็นหน้าลูกแล้ว ลูกงามเหลือเกิน ขวานฟ้ากอดพ่อแม่ด้วยความดีใจ น้ำตาไหล แต่เป็นน้ำตาแห่งความสุข ครอบครัวได้รวมตัวกันอีกครั้ง และครั้งนี้ด้วยความสมบูรณ์ ขวานฟ้าหน้าดำ หรือที่ควรเรียกว่า สุดาเทพ เจ้ามีสิทธิ์เลือกได้ จะกลับมาสวรรค์ หรือจะอยู่กับครอบครัวในโลกมนุษย์
พระอินทร์ ข้าขอบพระคุณ แต่ข้าได้เรียนรู้แล้วว่า ความรักของครอบครัวและมิตรภาพที่แท้จริง มีค่ามากกว่าอะไรทั้งหมดในสวรรค์ ข้าขออยู่กับพ่อแม่และจ้อย ที่นี่คือบ้านของข้า พระอินทร์พยักหน้าด้วยความเข้าใจ ดีมาก เจ้าได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญที่สุดแล้ว ว่าความรักและความกตัญญูเป็นสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดในสามโลก จงอยู่ที่นี่และใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แต่จำไว้ให้ใช้ขวานฟ้าปกป้องความดีเสมอ
หลังจากนั้นขวานฟ้า นายอุทัย นางสำลีและจ้อย ก็ได้อาศัยอยู่ที่เมืองของพระเจ้าบุรีรัมย์ และได้รับความไว้วางใจให้ช่วยเหลือในการดูแลบ้านเมือง เขาใช้ขวานพระอินทร์ปราบคนชั่วร้าย อยู่เมืองบุรีรัมย์จนขวานฟ้าเติบใหญ่ขึ้น เขาก็ได้อภิเษกกับเจ้าหญิงแสงระวี ธิดาของพระเจ้าบุรีรัมย์ และได้ปกครองเมืองต่อจากพระเจ้าบุรีรัมย์ด้วยความสงบสุขสืบไป
และนี่ก็คือเรื่องราวของขวานฟ้าหน้าดำที่เราได้นำมาเล่าสู่ทุกท่านฟัง กดติดตามเราได้ทางช่องนิทานก่อนฝัน อยากฟังเรื่องอะไรก็คอมเมนต์บอกเราได้เลย สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ